วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูการแสดงโขนที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจะเป็นยังไงไปดูกัน Let's go การแสดงโขนในครั้งนี้เป็นหนึ่งในโครงการดนตรีสำหรับประชาชนปีที่ หกสิบแปด ปีนี้มากับรายการที่มีชื่อว่าเหมันสุขสันต์หฤหรรษ์สังคีตโดยสำนักการสังคีตกรมศิลปากรจัดการแสดงทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคมจนถึง สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา ห้าโมงครึ่งจนถึง หนึ่งทุ่มครึ่งณสังคีตศาลาบริเวณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครโดยวันที่ผมมาก็คือวันที่ สอง มีนาคม มีการบรรเลงดนตรีไทยและการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดร่มโพธิสมภารมารซื่อเป็นตอนที่เกี่ยวกับทศกัณฐ์เกิดนิมิตในความฝันแล้วให้พิเภกมาทำนายโดยการทำนายของพิเภกนั้นคือให้คืนนางสีดาแก่พระรามแต่ทว่าการทำนายของพิเภกนั้นทำให้ทศกัณฐ์ไม่พอใจอย่างมากเลยขับไล่พิเภกออกจากกรุงลงกาหลังจากพิเภกออกจากกรุงลงกาก็ได้ไปร่วมทัพกับพระราม บรรยากาศในงานก็อุ่นหนาฝาคั่งประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากยังเหลือการแสดงอีกสองรอบนะครับคือวันที่เก้าและวันที่สิบหกมีนาคมค่าเข้าชมยี่สิบบาทเท่านั้นถูกมากอยากให้มาดูกันเยอะๆนะครับช่วย support ศิลปินไทยด้วยนะจะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ